ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลาก่อนที่จะเดิญพิะกรรมฐานในวันนี้ก็จะขอนำบุคคลตัวอย่างสำหรับบุคคลตัวอย่างนี้ก็ต้องมีความรับติเนื่องในการเริญพิะกรรมทานและบรรลุมรรคผลมาเล่าให้มัณดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้รับทราบเพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐาน เรามักจะมีความเข้าใจกันว่าต้องทำอย่างนั้นบ้างต้องทำอย่างนี้บ้างจริงจะบรรลุมรคผลบางทีก็มีความรู้สึกว่าคำสอนที่ผมสอนไปมากๆแล้วก็คำสอนนี้ดูว่าจะล้นเราก็จะต้องปฏิบัติตามเสียทุกอย่างมันจริงจะบรรลุมรคผล ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเจะหนักใจสําหรับบรรดาทนักปฏิบัติเต็ความจริงการปฏิบัติพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่ถ้าว่าเรามีใจจริงแล้วแล้วก็สามารถจะจับอภิธรทัมหมดใดหมดหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติ ก็มีโอกาสจะบรรลุมรคผลเหมือนกันไม่จําเป็นต้องปฏิบัติทุกอย่างแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศมามากก็ทั้งในเพื่อเป็นไปตามอัตยาสัยขงบคคลผู้ปฏิบัติเพราะว่ามีอัตยาสายัยมีกําลังใจไม่เสมอกันถ้ามีกําลังใจดีๆตั้งใจจริง ถ้าทำคําสอนสอนขอ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรยากเลยที่เข้าใจว่ายากก็มีความรู้สึกว่ายากก็เพราะว่าตนเองสร้างความยากให้เกิดขึ้นในจิตต่อไปก็มาดูตัวอย่างถึ่พวกคนนี้ก็ปฏิบัติได้ดีช่วเวลาคืนเดียวก็สามารถทำได้ แล้วท่านบนนี้มีความรู้สึกอย่างไรมีการปฏิบัติแบบไหนความจริงเรื่องนี้เมื่อวันพระทีนแล้วก็เทศมันแล้วครั้งหนึ่ง <c oughs> แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายมากคลุกคลักไปหน่อยร่างกายร่างกายเพลียเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ว่าบางทีท่านหลายจะไม่ได้สังเกตก็คิดว่าผมปกติ เรื่อเรามีวาาในสมัยมาองคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทิดเสเดจประทับยับยั้งสำราญอดิยาบท,าท,าทาปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารบท่านพระหกุติกะเทลีตอนนี้ท่านอาจจะแปลกใจนะ ถ้าท่านบุนี้เป็นผู้หญิงผมใช้คำว่าท่านพระปุตกะเทรีเพราะเพราะว่าท่านเป็นพระอรหัน์เป็นแล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สําคัญถ้าเป็นพระอรหันตแล้วผมถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้เลิศทางนั้นเลิศสําหรับผมแต่คนอื่นจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบแต่องสมเด็จพรมหามุนีจจนิตัดพรตธรรมเทศนาว่า โ <c oughs> ยจะวัสสตังชีวเวเป็นตน้นเนื้อความนี่โดยย่อความจริงเนื้อความนี่มีนิดเดียวในเนื้อความมีว่าพระอนนท์ได้กล่าวว่าได้ยินว่าในแตกุลแตกุลหนึ่งในเวียงสาวัตถีแตกุลน,นี้มีบุตรกันเจ็ดคนและก็มีทิดาเจ็ดคน เมื่อวันพรานี่เขาว่าเจ็ดอย่างเดียวไม่ได้สองเจ็ดเพราะว่ากำลังป่วยมากอาจจะพลาดท่างไปบ้างท่านที่บันทึกเสียงไว้ก็ต้องขออภัยด้วยคือว่ามีลูกผู้ชายเจ็ดมีลูกผู้หญิงเจ็ดลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงทั้งหมดนั้นก็จเจริญวัยใหญ่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานเป็นแล้วก็มี แต่ได้ว่ายังอยู่ในว่านรวมกันยังไม่มีใครแยกทัานนี้เพราะว่าท่านพ่อมีนโยบายที่ยังจะไม่ยอมให้บุตรแยกออกไปจากเรือนให้ประกอบกิจกรารงานร่วมกันแบ่งสรรปันส่วนระาว่า,ากษัริยสมัยธรามดาร็าเรียกว่าเป็นสหกรร่วมกันให้สหากรนี้ปลว่าททำงานร่วมกันแบ่งผลได้สมัให้สม่ำเสมอกัน สำหรับท่านพ่อได้ใ,ให้ความสุขกรบมัรดาลูกๆทั้งหลายตามสมควรที่บพิงมีท่านกล่าวว่าในสมัยต่อมาท่านพ่อของชนหลายเหล่านั้นก็ตายที่จำไม่ดีนะว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย <c oughs> ไม่ใช่อย่ามานั่งตายแต่คนที่เล่าเรื่องให้ฟังที่แม่เราเองเนี่ยกำลังฟังกันอยู่นี่ก็รู้จักตายเป็นเหมือนกันให้มีความรู้สึกอย่างนั้นถ้ามีความรู้สึกไว้อย่างนี้เสมอๆแล้วก็ดีทุกคนแต่คนได้ไม่นึกความตายนี่ไม่ดีก็จิตมันก็หนักกัในความโลภความโกรธความหลงไม่รู้จักประมาณตัว หรือว่าไม่รู้จักหาความสุขที่เพิ่งมีมาข้างหน้าในสมัยเมื่อตายไปแล้วหรือ <c oughs> ว,ว่าความสุขที่เพิ่งได้ขา้างหน้าก็ได้แก่ทานน้ำใหม่คือบุญ็นสัมเด็ดการบริจาคทานศีลใหม่บุญในสัมเด็ดการดักษาศีลภาวนาใหม่บุญสัมเด็ดการเจริญภาวนาสามรายการนี้จัดว่าเป็นมหาสมบัติของบุคคลผู้รวงรับไปจากโลกนี้ จะมีสมบัติใหญ่ในตามดรมบาลีที่กล่าวว่าท่านมาหาอุบาสิกาค,คนนั้นเมื่อสามีตายไปแล้วท่านแม่ก็ยังไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติให้เับบรรดาลูกสิงและลูกชายทั้งหลายก่อน หรือว่ายังให้ลูกหญิงและลูกชายอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมบ้านทํากินร่วมกันแบ่งกันกินร่วมกันไปเา็ารางพลางก่อนในครั้งนั้นบรรดาลูกหญิงและลูกชายทัานไหลเขาก็พากันพูดเขาก็พากันบน่นเพราะว่าเมื่อวีดาตายไปแล้วเนี่ยพ่อตายไปแล้วแล้วก็ท่านแม่นี่ยังไม่ตาย แ,แม่ก็จะมาหวงทรัพย์สินไว้เพื่อประโยชน์อะไรเพร่กองทรัพย์บรดกนี่มันก็มีมากแม่คิดว่าถ้าแบ่งให้พวกฉันไปแล้วหรือพวกผมไปแล้วแม่คิดว่าพวกผมหรือพวกพวกฉันจะไม่อาจที่จะเลี้ยงแม่ได้หรือ,อยังไงนี่เป็นวาททาของลกูกตามพระบ,บาลีเท่าไหร่อย่างนี้แต่ว่าผมแก้มาเป็นภาษาไทยล้วน สำหรับท่านแม่ฟังคำของลูกทั้งหลายเหล่านั้นก็นิ่งเสียแกพูดในตอนแรกท่านก็นิ่งต่อมาบรรดาบุตรทั้งหลายเหล่านั้นพูดลูกหญิงลูกชายก็พูดกันบ่อยๆพากันคิดว่าพวกลูกลูกบรรดาลูกๆพากันคิดว่าพวกเราจะต้องเร่งเราให้ท่านแม่ไน้ช่วยกันแบ่งทรัพย์สินให้ก่อน คะว่าท่านก็แก่แล้วเวลานี้ท่านพ่อตายถ้าท่านแม่ตายไปสี่เครื่องทรัพย์สมบัติมันจะยุ่งนี่เรื่องของคนเลวมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ความจริงถ้าพูดลูกหญิงลูกชายโวนทั้งหมดสิบสี่คนถ้าว่าแกจะไม่ยุ่งสักอย่างเดียวก็ไม่มีใครจะมายุ่ง เมื่อทรัพย์สินของพ่อแม่มีเท่าไรก็พ,พากระแบ่งสันปันส่วนเท่าๆกันมันก็หมดเรื่องตอนนี้พวกแกไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าให้แม่แบ่งเสียก่อนก่อนที่แม่จะตายแล้วท่านแม่ก็เลยเห็นได้พวกลูกเขาพูดบ่อยๆว่าแม่คนเดียวนะ่ะลูกเลี้ยงได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงลูกหญิงถึงเจ็ดคน ลูกผู้ชายเจ็ดคนรวมเป็นสิบสี่คนพ่อกับแม่สองคนเลี้ยงลูกมาได้แต่ว่าลูกสิบสี่คนจะเลี้ยงแม่ไม้ได้จะเได้แม่คนเดียวเท่านั้นเมื่อพวกลูกกเขาพูดแบบนั้นบ่อยๆท่านแม่ก็ใจอ่อนคิดว่ายังไงยังไงลูกก็คนจะเป็นลูกคงจะไม่ทิ้งแม่ให้ตายจึงได้แบ่งทรัพย์ปันส่วนกันโดยความยุติธรรม แบ่งไปนคนละส่วนละส่วนละส่วนก็เป็นคนมีสมบัติมากอยู่ในฐานะขั้นเศรษฐีทรัพย์กันก็เยอะนี่ตอนที่แบ่งทรัพย์ไปแล้วเมื่อเวลาล่วงไปได้สองสามวันเพราะว่าในระหว่างตอนต้นแม่ก็อยู่กับลูกชายคนโตนี่ลูกเสียภัยก็เลยนั่งบนก็บนกับพัวเขานะ ว่าคุณแม่นี่มาอยู่กับเราในเดือนเท่านั้นเนีเหมือนกับว่าให้เราเหมือนก็เหมือนก็ว่าท่านแบ่งทรัพย์ให้เรานี่ไว้สองส่วนคือความจริงทรัพย์ที่จะมีอยู่ท่านก็บแบ่งให้คนอื่นเป็นคนละส่วนส่วนได้ว,ว่ามีสิบสี่คนเอาสิบสี่หารได้เป็นคนละเท่าเท่ากัน <c oughs> แต่คุณแม่ท่านก็มานั่งกินอยู่ที่บ้านเราคนเดียวบ้านเดียว แ้าไม่ได้แบ่งให้เราสองส่วนถ้าเราสองส่วนเกินก็จะใบ้ข้หนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนของท่านแม่ท่านจะมานั่งกินนั่งใช้อยู่กับเราเอาเป็นส่วนของท่านก็เห็นเป็นเืเ็นว่าเป็นของไม่แปลกแต่นี่แม่แบ่งให้เราส่วนเดียวถ้าคนอื่นแต่ามานั่งกินนั่งใช้กับเรานี่เราก็แยกนี่นนเวลาแม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ สิบสี่คนแต่ว่าลูกคนเดียวลูกสิบสี่คนนี่จะเลี้ยงแม่ไม่ได้ในกรน,นีสำหรับท่านแม่แม่ถูกที่ก็ถูกลูกสะพ้ายก็ดีถูกลูกชายก็ดีก็นั่งบนในทํานองเดียวกันว่าแม่จะไ,ไม่ไม่ไปบัันอื่นมา่อจ้าก็ากินข้าวกินปลาไม่ใช่เงินใช่ทอนี่บ้านนี้บ้านเดียวนี่ผมก็แย่ดีก็รับ ส่วนน่องนอง,นอ,งอีกสิบสามคนก็ได้กำไรราะทรัพย์สินมันได้เท่ากันนี่ท่านแม่ทนก็บ่นไม่ไหวก็ไปบ้านคนอื่นไปบ้านลูกไม่ตอไไตอไล่แม้ท่านไล่สิบสี่คนแล้วคืนนี้มันไม่จบกล <c oughs> ไปบ้านลูกคนที่สองที่สามที่สี่ถึงคนที่สิบสี่มันก็พูดแบบเดียวกันพูดอย่างเดียวกันหาว่าแม่ไปเบียเดเบียน อืมันดูเถอะท่านที่มีลูกทั้งหลายยังไม่ดีแต่คนอยากมีลูกไม่มีลูกก็อ,อยากจะมีลูกมีลูกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยากจะมีลูกผู้ชายมีลูกผู้ชายแล้วก็อยากจะมีลูกผู้หญิงเมื่อมีลูกขึ้นมาแล้วท่านลูกดีก็บุญตัวถึงยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยได้ทุนคืน มีแต่จะหมดไปถ้่าแกมีน้ำใจดีมันก็น่าคิดถ้าไปโดนลูกอากตันยูไม่รู้คนแบบนี้แค่ต้องเป็นแบบแบบท่านพูกนี้แหละเว้น,นั้นว่าท่านแม่ถูกดูมีถูกถูกตูมินจากลูกหญิงจากลูกชายสิบสี่คนไม่มีใครเขาต้องการท่นทานท่านยะว่านั่งคิดว่านี่ประโยชน์อะไรนะที่เราจะมานั่งอยู่ในสำนักในที่ทุกคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ความจริงลูกพวกนี้มันเป็นลูกอกตันญยูไม่รู้คุณเราก่อนที่มันจะกเกิดแล้วอุ้มท้องมันมาแสนจะรําบากการคลอดทั้งทีก็เต็มไปได้วยทุกขเวทนาอย่างหนักเวลาที่มันเด็กๆเกินช่วยตัวมันไม่ได้แล้วก็ทําทุกสิ่งทุกอย่างนอนก็ไม่เต็มตื่นกินก็ไม่เต็มอิ่ม <c oughs> แสนลำบากตัวแบกการทั้งพวงพวกความรักลูก แต่ถ้ววาว่าลูกกับสนองความรักและความอากตัญอยู่ทรา์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราสามีพัญญาสองคนหามาเจา้าคนนี้มาครองทราบคนแล้วกลับไม่รู้คุณในเราสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คนใดจะคุณแบบนี้เราก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี่ ตั้งตัดสินใจว่าถ้าทัดธนบัตินี้เป็นตนไปเราจะไปปวดเป็นนามพิษุณีเป็นพระนี่วัดนี่เขรับของที่คุณไม่ต้องการเรียวัดไม่มีจังไรแมว 5, หม้ามาหกเขาบอกว่าทางบ้านเขาเลี้ยงมันมีจังไรเขาก็มาปล่อยวัดนี่คนที่เขาไม่ต้องการนี่ข้าวัดฟัดก็ไม่รังเกียจ กะวัดเป็นเขตอุดมงมงคลเมื่อนางคิดอย่างนี้แล้วก็ไปสู่สำนักของนางบิสุนีขอบรรพชาขอบรรพชานางบิสุนีทั้งหลายเหล่านั้นให้บรรพชาแล้วนางได้อุปสมบทปรากฏ่วชื่อว่าพระโหปติกาทเทรีคำว่าพระโหปติกาทเทรีนี่แปลว่าพระเทระผู้หญิงนะเทระผู้หญิง โู้มีบทมาก <c oughs> นางคิดว่าเราบทในเวลาแก่เราก็ไม่ควรจะประมาตในชีวิตยิงควรจะปฏิบัติแก่นาวิสุนีทั้งหลายได้คิดแล้วว่าจะทำสมณธรรมตลอดคืนมีหมายความว่าเธอตั้งใจไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนาวิสุนี เมื่อเวลาบวชเข้ามาที่แรกท่านพระอุปัชฌาย์ก็ให้กรรมฐา,านห้าวเกสารูมานะขาธันตาตะโจแต่ความจริงนี่ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กันแบบนั้นแบบนี้นี่สมัยนี้ก็ให้กันให้กันไปให้กันมาบางทีอุปัชฌาย์ไม่รู้ในเวลานั้นพระบวชก็มาท่านพระอุปัชฌาย์ก็สอนอุปัชฌาย์ใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า เราสอนให้พยายามเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์แตะว่าคนเราทุกคนในโลกไม่มีอะไรเป็นที่เึื่องแน่นอนพนสภาวะของโลกทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นและมีความเปลี่ยนแปลงปไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปินสุด ชาวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์โมระนําปิทุขังความตายเป็นทุกข์โสกับเ,เทวัตุกโทมณนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงตัดอะไรในชีวิตเธอร่างกายเสียจงตัดความอาไรยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียหมด เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์การเกิดเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่เกิดต่อไปขึป้นชีอว่าขันห่านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเราจะวางภาระขันห้าองเราเสียจะวางภาระขันห้าของบุคคลอื่นเสีย จะวางวัตถุทั้งหมดเสียจากจิตใจถือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราจงอย่ามีความผูกพันในขันห้าพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้นางตั้งใจฟังแล้วก็คิดคิดว่าเออจริงนะหัวเรารักกันแตายก็าตายไปเสียแล้ว ไอ้ลูกที่เรารักจริงกว่าชีวิตมันก็อากรตรจนยูไม่รู้คุณเราทรัพย์สินที่เราหามันได้เพราะแบ่งให้มันไปมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของมันไปอยู่บ้านมันมันก็หาไว้แย่งกินแย่งใช้อันนี้พระพุทธเจ้าทันเทจริงเธอจึงตั้งใจว่าเราจะทำวัดปฏิบัติการพน,นาวิสุนีนี่ให้ถึงที่สุดด้วยความกระตัญญูรู้คนที่ท่านให้อุปสมบทบัรญัชา แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้คืนนี้ทั้งคืนเราจะทำสมณธรรมคืนอย่างรุ่งถ้ามันไม่ได้ก็มันตายไปเส้ยร่างกายจังไรนี่เราไม่ต้องการเพราะเวลานี้โผล่ก็ตายแล้วลูกลูกก็กระตันญยูไม่รู้คุณเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งขึ้นชีวิตโลกที่จะหาเป็นที่พึ่งไม่มีสำหรับเรา ขันห้าของเราและร่างกายของเรามันก็กําลังจะพังเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเราจะทําจิตตัดก,กังวลทั้งหมดคือไม่มีความเยื่อใยในร่างกายไม่มีความเยื่อใยในโลกบุตรธิดาไม่มีความเยื่อใยในทรัพย์สินไม่มีความเยื่อใยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก <c oughs> เมื่อเธอตัดสินใจอย่างนี้แล้วเจอมือจับเสาต้นหนึ่งภายใต้ถุนกุฏิเขาเรียบริสนะัทเดินเวียนไปตามเสทาทำสมณธรรมแบบจงกรมเพราะเป็นคนแก่นี่มันมืดๆไมมีกระแสไฟสว่างอย่างเราก็มือจับเสาเพื่อแต่เสาเดินวนเสาเมื่อเวลาจะเดินจงกรมก็มือไปจับไปต้นไม้้องคิดว่า สีสากของเราอาจจกระทบต้นไม้นี้คนใดเพราะมันมืดจึงจะแตะต้นไม้ต้นโน้นบ้างแปะเสาต้นนี้บ้างกันเพาว่ในป่ากันต้นจะชนต้นไม้ตายเดินบนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นทำสมณธรรมนึกถึงปวลาทำคำสั่งสอนได้คิดว่าเราจะทำตามธรรมดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงแล้ว เออทั้งเมื่อเธอตามและถึงทานั้นอยู่ในขณะนั้นเองรำดับนั้นองค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงแผ่ฉับพันรางสีสรัศมีอุเการมาเฉพาะหน้าเพื่อแต่กำแนางว่าพระหุปุติกาพระหุปุติการรองเสีงยงชื่อ ความเป็นอยู่แม่ครู่เดียวของบุคคลที่เห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วย่อมประเสริฐกว่าคนที่มีความเป็นอยู่ร้อยปีของบุคคลผู้ไม่นึกถึงธรรมและไปเห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วนัวพรองอะค์ก็ทรงตัดเป็นพุทธภาสิทธว่าพระหุปุติกาก็ผู้ใดไม่เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม เึงเป็นอยู่ร้อยปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นธรรมันยอดเยี่ยมเพริเกว่าเป็นไหนไหนองสมเด็จพระจอมไตรบริมศักดิ์เสนาตรัสเทียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านพระหูพุทธ,ธกาปัรลุอัลหัตพผลนี่ที่นำเรื่องนี้มาสแสดงให้แก่บรรดารท่านพุทธบริษัทก็ให้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเป็นกำลังใจของท่าน เวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมประพฤติธปฏิบัติในธรรมะคำองค์สงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้มีกำลังยอดจะกำลังใจยอดเยี่ยมแบบนี้เอาจริงเอาจัง <c oughs> ไม่ใช่สักเดียวว่าทำตนเป็นผู้รู้ทำตนเป็นนักปฏิบัติสมถกรรมฐานนิพสนานกรรมฐาน แต่ว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายบ้างมีความผูกพันอยู่ในทรัพย์สินบ้างมีความผูกพันอยู่ในคนที่เรารักบ้างคําว่าคนที่รักนี่ไม่ได้หมายความว่าคู่รักเสม,มอไป <c oughs> หมายถึงคนที่เนื่องถึงกันถ้าจิตใจเขาบรนดาถ้าพุทธบริษัทเป็นอย่างนี้ ก็เชื่อว่าเป็นผู้ไม่เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จตุสมาสมพทธเจ้าทรงสอนแล้วนี้ต้องดูตัวอย่างพระอุปฎิกาพระอุปิกาเออท่านผู้นี้ท่านวางทุกอย่างเอาจริงเอาจังที่ตัดสินใจว่าเราจะทำสมณธรรมคืนนี้คืนยังรุ่งมันจะตายเสียก็าตามที กำลังใจตอนนี้ตรงกับกำลังใจเขาองค์สมเด็จพระญสีเมื่อวันที่ยมบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณที่สมเด็จพระวิเทมานมทรงตรัสว่าเราไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เลือดเนื้อใจเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตจรินเสียตายก็ช่างจะไม่ยอมลุก <c oughs> อย่างนี้ที่ว่าเป็นอารมณ์ตัดขันห้า ไม่มีความเยื่อใย,ยอยู่ในขันห้าท่านวะหูปุติการนี่ก็มีคติเช่นเดียวกันเมื่อท่านมีคติเป็นอย่างนี้และมีอารมณ์เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินศรีทรงชมเชยท่านก็ได้บรรลุอรหตัตนนฉะนั่นขอบรรดาท่นานพุทธศาสนิกชนผู้สำับแล้วทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นสาวอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเพื่อสมกับคำว่าท่านเป็นพิสุท่านเป็นสมมเณรนท่านเป็นโอมบ,บาสุอมบาสิกาก็ขอให้เตียตั้งกำลังใจของท่านให้เหมือนกับพระอุปติกาคนนี้ตัดก,กังวลตัดความห่วงใยใดทใ้สิ้น แต่จงวนแม้แต่ชีวิตของท่านคิดว่าเราต้องการทำทำเท่านั้นที่จะไปเหตุบันดาลความสุขให้แก่เราเอาละท่านนันไลมองดูเวลาก็หมดเส็นแล้วเพื่อการบันทึกนี้ถ้าว่าใช้บันทึกมากเกินไปเป็นลาถ่ายถอดแค่เศษน้าขาดบ้างหลังขาดบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวัต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผล ยง<จ> <c oughs> มีแด <c oughs> <ม>่บรรดาแต่ผู้ต่อศาสนิกชนผู้รับฟังนำไปปฏิบัติตรงทุกท่านสวัสดี